นะ เนาะ ตีก็บ่ทันได้ ยุงหลายพี่น้อง ขอบคุณเด้อ 5 ล้านดวงใจพี่น้อง 3 ล้านดวงใจ 1 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ <laughs> อีกจักหน่อยนะ คันเปิดสร้างรายได้ได้ คันคนมาเทื่อละ 400,000 500,000 วันนี้นะ เดี๋ยวเขาก็มาโยนเงินตอนไหน <laughs> สนุกกวยปานหยังล่ะ <laughs> หวัดดีค่ะ 7 ล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง Hello everyone for watching, thank you so much. Welcome to my house ดวงเดือน thank you. ขอบคุณ 8 ล้านดวงใจเด้อ อีกจักหน่อยนี่ พอเปิดสร้างรายได้แล้ว โอ้ย สนุกนับเงินแล้วคุณบอย เราบ่ต้องห่วงดอกเรื่องเงิน ได้หลายก็จะไป <laughs> ขายของอีกแหละ อีกจักหน่อยนี่ นั่งอยู่ซื่อก็ได้นับเงินน่ะ นี่แล้วโตนับเงินให้เจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ คุณลาลา ขอบคุณหลายๆ เด้อ คุณลาลา มาเป็น number one เลย คุณลาลา number one comment เลย ขอบคุณหลายๆ เด้อ มาเป็นกำลังแรงใจให้ป้าเดือน อันหมากไม้คือสิดกคักเนาะ เห็นป้าเดือนไปอันเบิ่งอยู่ เก็บเต็มถังเต็มถังเลย โอ้ย สนุกโกยเงินเลยเนาะ สำบายดีเลยป้าเดือนนะ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสำบายปานใดดอกพี่น้องเอ้ย จ่อยบับจ่อยแบบอยู่นี่เห็นบ่ <laughs> หน้าเซียวปานอิหยังเนี่ย <laughs> เป็นโรคปวดหลังปวดขานี่ล่ะ คุณลาลา ป้าเดือนก็ได้บ่มีหยังดอก เป็นโรคปวดแขนปวดขา ล่ายุงเก็บ เออ แม่นอยู่ เห็นไปเบิ่งคลิปเห็นตั้งแต่อันเก็บหมากไม้หมากไหลอยู่ แต่ว่าก็ไคอยู่ติ สิได้เงินหลายอยู่เนาะ ช่วงนี้ เข้าป่าหาแต่เงินน่ะเนาะ ช่องรองเลยค่ะ อันแม่นช่องอันช่องรองน่ะ ช่องนี้ ช่องอันที่อันยังบ่ทันได้ผ่านสร้างรายได้ช่องนี้ ช่องผ่านสร้างรายได้ป้าเดือนยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์อยู่ อันช่องนี้ช่องที่ 3 ของป้าเดือน ที่ว่าดวงเดือน 49 ช่องที่ 3 บ่ทันได้ผ่านอยู่ ก็เลยเอามาขึ้นไว้ ช่องอันนี้ยังบ่ทันได้ขึ้นไลฟ์ อัน โอ้ ได้อันถึงเบอร์รี่ได้เก้าถัง โอ้ สุดยอดเลย เก็บจั่งใด โอ้ เก่งเก่ง สุดยอดเลย ได้เก้าถัง ได้เงินบ่แม่นน้อยแล้วเนาะ เก้าถัง เก็บเบอร์รี่ได้เก้าถัง ได้เงินบ่แม่นน้อยแล้วนะ ไปเดินกัน เหี่ยบ่ทันไปอาบน้ำอยู่ เหี่ยฮ้อน เหี่ยย่อยปักๆ แล้วบัดนี้ เหี่ยย่อยเข้าตา ทันได้ไปอาบน้ำอยู่ Hello my friend แม่บังออนเพตา thank you you so much welcome the my house and thank you ขอบคุณหลายๆ เด้อ แม่บังมาแล้ว มาแล้ว แม่บังก่อนมาแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ย ได้หลายพุ้นแล้วเนาะ ลากลับไทยสิ้นตุลา โอ้ สิ้นตุลา เดือนหน้ากันยา กันยา ตุลา โอ้ อีกกัน เกือบสิพอ 2 เดือนพุ้นละเนาะ สิ้นเดือนตุลายังค่อยมา เกือบพอ 2 เดือนละ เดือนนี้เดือนบ่ทันฮอดเดือนกันยาอยู่ เอาเดือนนี้เดือนหยังนะ ไปเบิ่งแต่ยูทูบลืมเบิ่ง โอ้ เดือนสิงหา บ่ทันฮอดเดือนกันยาอยู่ เดือนสิงหาบ่ได้ โอ้ย อยากตัวเนาะ <laughs> อยากตัว ประเด็นบ่เคยกินจักเทื่อเนาะ <laughs>